สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อย iOS 16.1 Beta 1 ไปในสัปดาห์ที่ผ่านมา สัปดาห์นี้ Apple ก็ปล่อย Beta 2 ออกมาให้อัปเดตกันต่อเลยครับ โดยเป็นการอัปเดตแบบรายสัปดาห์ ไม่ได้ปรับเป็นแบบราย 2 สัปดาห์ต่อเวอร์ชัน โดยตอนนี้ปล่อยเวอร์ชันสำหรับนักพัฒนาออกมาให้อัปเดตกันก่อนนะครับ เวอร์ชันฟรีสำหรับผู้ใช้ทั่วไปหรือ Public Beta น่าจะตามมาในเร็วๆนี้ครับ การอัปเดตเป็น Beta 2 นี้มาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ๆที่ชวนให้ใช้มากขึ้นไปอีกครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันสำหรับ iOS 16.1 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆที่ต้องการอัปเดตเป็น iOS 16.1 เวอร์ชัน Public Beta สามารถดูวิธีได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ นอกเหนือจาก iOS 16.1 Beta 2 แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS 16 Beta 9 และ iPadOS 16.1 Beta 3 ทำเอาผู้ใช้ยังคงงงๆได้ตลอดครับ ตามมาด้วย watchOS 9.1 Beta 2 tvOS 16.1 Beta 2 HomePod OS 16.1 Beta 2 และ macOS 13 Beta 8 มาให้อัปเดตกันด้วย สัปดาห์นี้มาครบทุกอุปกรณ์เลยครับ สำหรับการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรให้แปลกใจกันอีกแล้วครับ เพราะปกติเวลาที่เราอัปเดตระหว่างเบต้ายกเว้นในเบต้าสุดท้ายหรือตัวเต็ม ขนาดไฟล์ในการอัปเดตระหว่างเบต้าจะไม่ใหญ่มาก แต่ในการอัปเดตจากเบต้า1เป็นเบต้า2ในครั้งนี้ ขนาดไฟล์ใหญ่มาเลยครับ โดยบน iPhone 14 Pro Max ขนาดไฟล์ในการอัปเดตอยู่ที่ 5.25 กิกะไบต์ นี่อาจจะเป็นการอัปเดตติดตั้งทับ iOS 16.1 Beta 1 ทั้งหมดเลยก็เป็นได้ครับ เราไปอัปเดตแล้วไปดูกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับ ภายหลังการอัปเดต หมายเลขบิลใหม่ของ iOS 16.1 Beta 2 คือ 20B5050F ตรงนี้มีให้งงกันอีกแล้วครับ เพราะปกติตัวอักษรตัวท้ายจะไล่ย้อนกลับขึ้นมาถึงตัว A แล้วก็จะเป็นเบต้าสุดท้าย แต่ในเบต้าแรกหมายเลขบิลลงท้ายด้วย D แต่พอเป็นเบต้า2ถอยกลับไป F เฉยเลยครับ คงต้องมาลุ้นกันว่า iOS 16.1 จะปล่อยออกมากี่เบต้าก่อนตัวเต็มจะมา เพื่อนๆติดตามข้อมูลกันได้ที่นี่ครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 16.1 Beta 1 Apple ได้เพิ่มการรองรับการแสดงตัวเลขเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ใน iPhone ทุกรุ่นที่รองรับ iOS 16 แล้วครับ จากเดิมที่ไม่รองรับ iPhone XR iPhone 11 iPhone 12 mini และ iPhone 13 mini แต่ตอนนี้รองรับแล้ว และในการอัปเดตเป็น Beta 2 ก็มีข่าวดีเพิ่มเติมอีกครับ เพราะ Apple ได้ปรับปรุงการแสดงข้อมูลในส่วนของแบตเตอรี่เพิ่มเติมอีก จากเดิมแม้ว่าจะมีตัวเลขแสดงขึ้นมา แต่การระบายสีพื้นหลังในไอคอนแบตเตอรี่จะเต็มอยู่เสมอครับ ไม่ว่าแบตเตอรี่จะเหลือเท่าไหร่ ทำให้ผู้ใช้ร้องขอให้ Apple ปรับการระบายสีพื้นหลังในไอคอนแบตเตอรี่ให้ลดตามไปด้วย เพื่อให้ดูได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่มองดูทีไรก็เหมือนแบตเตอรี่เต็มตลอด ในการอัปเดตเป็น iOS 16.1 Beta 2 Apple รับฟังผู้ใช้ และได้อัปเดตดีไซน์ไอคอนแบตเตอรี่ในแถบสถานะใหม่แล้วครับ ตอนนี้การระบายสีพื้นหลังจะลดลงตามไปตามระดับแบตเตอรี่แล้วทำให้การตรวจสอบสถานะแบตเตอรี่ทำได้ง่ายยิ่งขึ้น เพื่อนๆที่รอคุณสมบัตินี้ Apple อัปเดตกันให้ใช้ใน iOS 16.1 แล้วครับ รออัปเดตเป็น iOS 16.1 ตัวเต็มกันได้เลย Apple ยังได้ปรับฟอนต์ในการแสดงตัวเลขเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ให้หนาขึ้นอีกด้วย เพื่อนๆสามารถดูข้อมูลเปรียบเทียบกับ iOS เวอร์ชันก่อนหน้า ได้จากภาพที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ ไม่เพียงเท่านั้นในหน้าจอล็อกก่อนหน้านี้ เมื่อเราทำการชาร์จแบตเตอรี่ หน้าจอจะไม่แสดงตัวเลขเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เหมือนใน iOS 15 ก่อนหน้า แต่ใน iOS 16.1 Apple ได้เพิ่มการแสดงตัวเลขเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่แล้วครับ เมื่อเราชาร์จแบตเตอรี่ตัวเลขเปอร์เซ็นต์จะแสดงขึ้นมาบนหน้าจอ โดยบน iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max จะแสดงใน Dynamic Island นะครับ และเมื่อเราปล่อยให้หน้าจอดับไปแล้วเปิดหน้าจอขึ้นมาอีกครั้ง ตัวเลขเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ก็จะแสดงขึ้นมาให้ทราบอีกเช่นกัน จากที่หายไปตั้งแต่ iOS 16 ใน iOS 16.1 กลับมาครบ กลับมาแสดงข้อมูลให้ดูอีกครั้งแล้วครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max ตรงนี้มีข้อมูลอัปเดตให้ทราบด้วยครับ โดยเมื่อเราใช้งานเครื่องในแนวนอน แล้วทำการชาร์จแบตเตอรี่ ตัวเลขเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่จะแสดงขึ้นใน Dynamic Island ในแนวนอนให้เราทราบอีกด้วยครับ ตั้งแต่ iOS 16 เป็นต้นมาทุกครั้งที่เรา Copy ข้อมูลใดๆ เพื่อจะนำไปวางหรือ Paste เรามักจะเห็นข้อความถามยืนยันการขออนุญาตการวางข้อมูลแสดงขึ้นมาทุกครั้ง ซึ่งถ้ามีการ Copy และวางบ่อยๆ ก็จะเป็นเรื่องที่เสียเวลามากครับ โดย Apple บอกว่าข้อความที่แสดงขึ้นมานี้เป็นบั๊กที่ต้องทำการแก้ไข โดยในการอัปเดตเป็น iOS 16.1 นี้ Apple แก้ไขบั๊กนี้แล้ว เวลาที่ Copy แล้ววางไม่มีข้อความถามยืนยันแสดงขึ้นมาแล้วครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 16.1 Beta 1 บน iPhone 14 iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max ปรากฏว่าตัว iOS 16.1 Beta แรกทำให้การทำงานของตัว GPS ขัดข้อง รวน แสดงข้อมูลตำแหน่งที่ตั้งไม่ถูกต้อง ข้อมูลไม่ตรง เช่นใน Google Maps หรือในแอปอื่น ๆ ที่ต้องใช้ข้อมูลตำแหน่งที่ตั้ง ข้อมูลผิดพลาดไปหมดเลยครับ ใน iOS 16.1 Beta 2 Apple ได้แก้ไขการทำงานในส่วนของ GPS เรียบร้อย สามารถแสดงข้อมูลตำแหน่งที่ตั้งได้อย่างถูกต้องแล้วครับ ใน iOS 16.1 Beta แรกบน iPhone 14 Pro Max ผมพบว่าเวลาที่ปิดเครื่อง จะมีแถบภาพ wallpaper ตกค้างอยู่บนหน้าจอทางด้านซ้ายด้วยครับ โดยจะแสดงอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็หายไป ใน Beta 2 ก็ยังเป็นอยู่ ยังไม่มีการแก้ไขอะไร เพื่อนๆที่ใช้ iPhone 14 Pro Max เจอบั๊กแบบนี้กันบ้างหรือเปล่าครับ คงต้องส่ง feedback แจ้งให้ Apple ทราบเพื่อทำการแก้ไขต่อไป ในส่วนของการปรับแต่งหน้าจอล็อก เมื่อเราเพิ่ม widget แบตเตอรี่แล้วแตะเข้าไปเพื่อตั้งค่าเพิ่มเติม จะเห็นว่าคำสั่งยังเป็นภาษาอังกฤษ ยังไม่ได้รับการแปลเป็นภาษาไทยตั้งแต่ iOS 16 เลยครับ อัปเดตมาเป็น iOS 16.1 Beta ก็ยังไม่เป็นภาษาไทย คงต้องส่ง feedback แจ้งให้ Apple ทราบเพื่อทำการแก้ไขต่อไปครับ ใน iOS 16.1 เมื่อเราเปิดเข้าไปที่หน้าจอสุขภาพแบตเตอรี่ ด้านล่างสุด เพื่อนๆจะเห็นคุณสมบัติเพิ่มเข้ามานั่นคือ สวิตช์การชาร์จด้วยพลังงานสะอาด อย่างไรก็ตามในการอัปเดตเป็น iOS 16.1 Beta 2 การตั้งค่านี้ก็ยังไม่รองรับภูมิภาคไทยครับ ต้องตั้งค่าภูมิภาคเป็นสหรัฐอเมริกา การตั้งค่าในส่วนนี้ถึงจะแสดงขึ้นมา คงต้องรอดูกันต่อไปว่า Apple จะเพิ่มการรองรับในภูมิภาคไทยเมื่อไหร่ ใช้งานได้เมื่อไหร่ ใช้งานยังไง ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ ในการตั้งค่าหัวข้อทั่วไป Apple ได้เพิ่มหัวข้อ Matter Accessory เข้ามาด้วย ซึ่ง Matter เป็นมาตรฐานใหม่ของอุปกรณ์สมาร์ทโฮมต่างๆ ซึ่ง Apple จะนำมาใช้ร่วมกับแอป Home นั่นเองครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 16.1 Beta 2 คำสั่งนี้ได้รับการแปลเป็นภาษาไทยแล้วครับ โดยมีชื่อคำสั่งว่าอุปกรณ์เสริม Matter เมื่อแตะเปิดเข้าไปคำอธิบายการทำงานก็แปลเป็นภาษาไทยแล้วครับ อุปกรณ์เสริม Matter ที่แสดงด้านบน ถูกเพิ่มไปยังบริการที่เชื่อมต่อ อุปกรณ์เสริมเหล่านี้ยังสามารถถูกเพิ่มไปยังบริการเพิ่มเติมด้วยแอปที่รองรับ Matter ได้อีกด้วย เราคงต้องมารอดูกันต่อไปว่าจะรองรับการใช้งานในรูปแบบไหนครับ ในส่วนของบั๊กกล้องสั่นบน iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max เวลาใช้งานร่วมกับแอปต่างๆ เช่น TikTok Snapchat หรือ Instagram ภาพที่ได้สั่นไหวไปมา ภาพบิดเบี้ยว เขย่า สั่นอยู่ตลอดเวลา แถมบางครั้งก็มีเสียงกล้องสั่นไปมาดังขึ้นมาด้วยครับ แต่บั๊กนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกเครื่องหรือเกิดขึ้นกับทุกคนนะครับ บางคนเจอบั๊กนี้ปิดแอปเปิดขึ้นมาอีกทีก็ไม่เป็นอีกแล้ว ในการอัปเดตเป็น iOS 16.1 Beta 2 นี้ Apple ไม่ได้ระบุว่ามีการแก้ไขบั๊กนี้หรือยังนะครับ เครื่องของผมเองไม่เจอปัญหานี้ตั้งแต่แรกเลยไม่สามารถตรวจสอบได้ แต่ก่อนหน้านี้ Apple ก็ได้แจ้งออกมาแล้วครับ ว่ากำลังตรวจสอบบั๊กนี้และจะแก้ไขต่อไป เร็วที่สุดน่าจะภายในสัปดาห์หน้าครับ เพื่อนๆที่ใช้ iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max เจอบั๊กนี้กันบ้างหรือเปล่า ถ้าเจอบั๊กนี้แล้วอัปเดตเป็น iOS 16.1 Beta 2 แล้วหายไหม คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้า Apple มีการอัปเดตแก้ไขบั๊กในส่วนนี้เมื่อไหร่ ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบเลยครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ล่าสุดใน iOS 16.1 Beta 2 ที่ยังคงมาพร้อมกับการอัปเดตใหม่ๆ ที่ชวนให้ใช้มากยิ่งขึ้น แต่ตอนนี้ตัวเต็มยังไม่ออกนะครับ และยังไม่รู้ว่าจะออกเมื่อไหร่ คงต้องติดตามกันต่อไปครับ เพื่อนๆ สามารถติดตามข้อมูลการอัปเดตใหม่ๆ ได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ